ถึงเวลาแล้วครับกับการรีวิวรองเท้าอีกครั้งหนึ่ง Nike Mercurial Vapor สิบ CR เซเว่น Edition ไปชมกัน เอาละครับ และนี่คือการรีวิวรองเท้า Nike Mercurial Vapor สิบ CR เซเว่น Edition นะครับ หลังจากลองใช้งานมาประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง ผมจะบอกสิ่งที่ชอบและสิ่งที่ไม่ชอบ สิ่งที่ผมชอบ Upper ครับ Upper มันนิ่ม สิ่งหนึ่งที่ Nike Mercurial Vapor ทำได้ดีมาตลอดก็คือเรื่องของ Upper นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปหรือแม้แต่กระทั่งตัวรองมีความนิ่มแล้วก็ใส่สบายเท้ามากๆนะฮะเวลาเลี้ยงบอลหรือว่าวิ่งเนี่ยใส่ Vapor สิบ เข้าไปจะรู้สึกเลยว่ามันสามารถไปกับบอลได้เร็ว วิ่งได้เร็ว คล่องตัว เลี้ยงแตะบอลจับบอลได้อย่างเป็นธรรมชาติมากที่สุด Upper มันทำมาดีจริงๆ แล้วก็รูปทรงมันรัดไปกับเท้าอย่าง perfect น้ำหนักเบา คุณรู้สึกได้แน่นอนเมื่อคุณสวมใส่ Vapor สิบ คู่นี้ ยกนิ้วให้ ลิ้นรองเท้า Vapor สิบ ได้ปรับเปลี่ยนลิ้นรองเท้ามาเป็นแบบผสมผสานไปกับตัว Upper ซึ่งทำให้มันมีความแตกต่าง ข้อดีของมันก็คือใส่แล้วจะไม่รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวไปมาของลิ้นรองเท้า ซึ่งให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากรองเท้าฟุตบอลคู่อื่นๆ ถ้าไม่เปรียบเทียบกับ Superfly แล้วก็ Magista นะ สาม เชือกรองเท้า ปกติผมจะไม่พูดถึงเชือกรองเท้าเท่าไหร่แต่ว่าทำออกมาได้ดีจริงๆ Support Vapor สิบ นะฮะ มีการ support ที่ดี เวลาเคลื่อนไหว รู้สึกได้ว่าเท้าไม่เคลื่อนไหวไปมา เวลาบิดตัวก็ sprint ไปข้างหน้า ชุดพื้น สิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของรองเท้า Nike Mercurial Vapor นะครับ ก็คือเรื่องของชุดพื้นที่ทำออกมาได้ดีมาก เล่นในทางสนามจริงและสนามหญ้าเทียมนะครับ มีความสูงที่ไม่มากจนเกินไปนัก ซึ่งนั่นเป็นข้อดี ความสวยงาม แน่นอนครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วว่ามันมีความสวยงามนะครับ รูปทรงปราดเปรียว ใส่แล้วคล่องแคล่ว ดูหล่อ ดูเร็ว ดูแรง ส่วน skill เป็นยังไงก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง โดยเฉพาะใครที่มีเท้าเรียวยาวเนี่ย ใส่รองเท้าคู่นี้เข้าไปแล้วจะรู้สึกว่า โอ้โห หล่อซะเหลือเกิน สิ่งที่ผมชอบอีกเรื่องหนึ่งของ Vapor สิบ ก็คือส้นเท้า เวลาที่เราเคลื่อนไหวในสนามอย่างรวดเร็วเนี่ย ผมรู้สึกได้ว่าตรงนี้เนี่ยออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่มีการเคลื่อนไหวไปมานะครับ แล้วก็เวลาวิ่งไปข้างหน้าสามารถพุ่งออกไปได้อย่างมั่นใจ อย่างไรก็ตามครับ มีชอบก็ต้องมีไม่ชอบ และนี่คือสิ่งที่ผมไม่ชอบครับ หนึ่ง หน้าเท้าแคบ จริงอยู่ว่ารองเท้า Vapor สิบ คู่นี้เนี่ย ผมจะสามารถใส่ได้อย่างสบาย แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีหน้าเท้ากว้างเนี่ย ผมแนะนำว่า Vapor สิบ เป็นอะไรที่ควรหลีกเลี่ยงเป็นอย่างแรงนะฮะ ชุดพื้นที่เล่นหญ้าเทียมไม่ดีนะ มันคือความเป็นจริงครับที่รองเท้าคู่นี้เนี่ยออกมาเป็นแบบ เอฟ จี หรือว่า Firm Ground นะครับ ฉะนั้นมันจะสามารถรีดประสิทธิภาพออกมาได้จริงๆก็คือไปเล่นกับหญ้าจริง หรือว่าสนามที่มีดินมี support ดีๆ มีหญ้าเขียวๆนะฮะ เมื่อไหร่คุณเอามาเล่นหญ้าเทียมเนี่ยความรู้สึกมันอาจจะแข็งกระด้างไปหน่อยนะฮะ แรงสะท้อนที่ส่งมาจาก sole plate ข้างล่างไปถึงเท้าเนี่ยมันค่อนข้างจะรุนแรง และก็อาจจะทำให้เท้าของเพื่อนๆบอบช้ำได้ ราคาแพงเกิน คุณจ่ายแค่ไหนคุณก็ได้แค่นั้น แน่นอนครับราคาค่าตัวของ Vapor สิบ คู่นี้เนี่ยไม่ใช่ถูกนะฮะ เจ็ดแปดพัน กรุณาพิจารณาให้ดีก่อนที่คุณจะจ่ายราคาเกือบหมื่นกับรองเท้าคู่หนึ่ง ถามว่าจำเป็นไหมกับการที่จะต้องจ่ายแพงขนาดนี้เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพ แน่นอนครับถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ซีเรียสกับเรื่องของ performance ในสนามเนี่ยทุกบาทที่คุณจ่ายไปผมว่ามันสามารถรีดประสิทธิภาพของคุณออกมาได้อย่างแน่นอนนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ออกกำลังกายธรรมดาเพื่อสุขภาพเนี่ยผมยังแนะนำว่าตัวรองก็ยังเป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ เก็บไว้พิจารณาด้วย และนี่คือสิ่งที่ผมชอบและไม่ชอบกับ Nike Mercurial Vapor สิบ นะครับ คิดว่ายังไงลองคอมเมนต์มาได้นะครับ ส่วนใครที่สนใจแล้วก็อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับรองเท้าฟุตบอลใหม่ๆนะครับ ผมแนะนำว่าเว็บไซต์นะครับ folky football dot com ผมว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่รีวิวรองเท้าได้ดีแล้วก็ละเอียดอัปเดตมากๆนะฮะ ส่วนใครที่กำลังสนใจหารองเท้าฟุตบอลคู่ใหม่ อยากได้ราคาที่ไม่แพงมาก ผมแนะนำว่าให้ไปที่ ซี อาร์ เซเว่น ฟุตบอลช็อป ดอท คอม ร้านรองเท้าฟุตบอลออนไลน์ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยบริการสุดยอดประทับใจ แล้วเจอกันข้างหน้านะครับ ผมขอลาไปกับ Vapor สิบ คู่นี้ก่อน เจอกันครับ